สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็ มารายงานตัวอยู่สวนหลังบ้านเจ้าของคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตำรวจบ้านอยากนำเสนอ เด้อพี่น้องเด้อ ต่อหน้าเฮานี่ล่ะกำลังเบิ่งนี่นะพี่น้องนี่ เบิ่งพร้อมๆกันนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็น ข้าง บัก เขียเคียพี่น้อง บักเขือเทศเฮานี่ล่ะ บ้านผมเอิ้นบักเขียเคีย ภาษากลางเพิ่นก็เอิ้น มะเขือเทศ ผมเอามาปลูกไว้นี่ มันสิมีอยู่สองสายพันธุ์พี่น้อง สิมีบักเขือเทศใหญ่ซึ่งเพิ่น ชอบเอาใส่ยำ ต่างๆพี่น้องแล้วก็บางคนก็สิเอาใส่ตำส้มนำ แต่ว่าก็สิมีบักเขือน้อยนำเด้พี่น้องบัก เขือเทศน้อย บักเขือเขือน้อยเฮานี่ บักเขือเขือลูกมนๆกลมๆมันเพิ่นเอาใส่ตำส้มพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านตำรวจบ้านเนี่ยมันเป็นร้านค้าขายของชำ ซึ่งมันก็มีบักเขือเขือที่มันเน่าเนาะพี่น้องเนาะ มันเน่ามันขายบ่เบิดตำรวจบ้านก็เอามาใส่ถุงขยำขยำพี่น้อง ใส่ถุงขยำขยำแล้วก็เอามา หยอดไว้ เอามาหยอดสดๆเด้อเนี่ยพี่น้องนี่บ่ได้ตากบ่ให้มัน บ่แม่นว่าบักในมันแห้งแล้วพี่น้อง ในสดๆเลย ขยำขยำแล้วก็ เอาก็เอาตั้งแต่ในมันมาหยอดลงหลุมพี่น้อง แต่ก่อนมันก็เป็น แปลงหอมนี่แหละพี่น้องนี่ แปลงหอมตำรวจบ้านก็เอามาหยอดไว้สลับกับหอม ตอนนี้ก็ หอมก็ย้อนไปใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเหลืออยู่บ่หลาย พอดีกับมะเขือเขือมันใหญ่ เขือเทศมันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันใหญ่ก็เลยมาเฮ็ดห่านไว้ให้มันเนี่ยพี่น้องนี่ เฮ็ดข้างเอิ้นข้างบักเขือเทศ ผู้ใดว่ามันสูงบ่เนี่ยพี่น้องหรือว่ามันต่ำ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเคยเฮ็ด ตำรวจบ้านก็เห็นตั้งแต่อยู่ในคลิปพระเจ้าก็เลยมาเฮ็ดน้ำ น้ำแนวพระเจ้าพี่น้อง จักว่ากว้างจักว่าสูง จักว่าแคบ อันนี้เขาก็เอาตาม ตามพื้นที่เขามีพี่น้อง พื้นที่เขามันเป็นโค้งๆเอียงๆ เขาก็เฮ็ดโค้งๆเอียงๆไปน้ำนี่ล่ะ น้ำแถวบักเขือเทศเขานี่ล่ะพี่น้อง พอดีมันกำลังสีใหญ่พี่น้องกำลังสีออกดอก กำลังสิเป็นหมากน้อย มันก็ เบิ่งแล้วก็คือสีเท้าเขียอยู่พี่น้อง เป็นสีต้นยาวๆขึ้น ตำรวจบ้านเห็นเขาเจ้าเฮ็ด อยู่ในคลิป ตำรวจบ้านก็เลยเฮ็ดนำแนวเพิ่นเนี่ยพี่น้องนี่ เฮาก็สิมาท่าเบิ่งอีกนำกันพี่น้องว่า อนาคต เดือนหนึ่งไปทางหน้านี่ หลังจากที่มัน ออกดอกติดลูกแล้วเนี่ย มันสิเป็นลักษณะใด มันสิเต็มข้างบ่มันสิอ่างข้างบ่ หรือว่ามันสิแอแมะอยู่จังซี้พี่น้องเราก็จังค่อยมาถ่าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นแปลงหอมเก่าผมถอนหอมออกเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เหลือบ่หลาย มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง เรื่องของหอมนี่ล่ะพี่น้อง ซึ่งตำรวจบ้านได้ปลูกไว้ มันมีผลดี หลายก็ ผลเสียพี่น้อง ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ ให้พี่ให้น้องฟังนำกัน ว่ามันดีจั่งใดตำรวจบ้าน สำหรับ หอมบัวเฮาเนี่ยพี่น้อง หรือว่าบางคนก็สิเอิ้นว่า หอมแบ่งว่าซั่นว่า บางคนก็สิเอิ้น บ่คือกันเด้หอมมันมีหลายชนิด หอมมาจากทางอุตรดิตถ์ก็มีพี่น้อง หอมอุตรดิตถ์หอมโคราช แล้วก็สิมีอีกหอมหนึ่งก็คือหอมบัวเลย ก็เป็นตระกูลหอมแบ่งคือกันนั่นล่ะพี่น้อง อันใดดีก็พี่น้องก็หามาปลูกโลด ดีเบิดทุกสายพันธุ์พี่น้อง ตำรวจบ้านซื้อมาปลูกนี่ก็ เพิ่นว่ามันเป็นหอมบัวเลยว่าซั่นซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ซึ่งก็ปลูกได้สองเดือนแล้วนะพี่น้องนี่ ถอนไปขายหน้าบ้านเจ้าของใกล้สิเบิดแล้วล่ะเหลือบ่หลาย ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ที่ดี สำหรับเกษตรกรผู้ที่ อยากปลูก พืชผสมผสาน หรือว่า พืชล้มลุก สองเดือนสามเดือนจั่งซี้พี่น้องขาย มันก็สิอยู่ได้ประมาณสามเดือนฮอดสี่เดือนพู้นเดะ หอมเนี่ยพี่น้อง มันก็สิเป็นพืชที่ว่าอายุ สั้นแต่ว่ามันก็บ่บ่บ่แม่นว่าเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วมันก็ โรยไปมันบ่แม่นเฒ่าไปแก่ไปมันบ่แม่นพี่น้อง มันสิขยายออกไปเรื่อยๆจนกว่าว่า อายุมันสิได้ ห้าเดือนถึงหกเดือน หรือว่าเราต้องการจะให้มันลงหัว เราก็จั่งค่อยรดน้ำลง ให้มันเหี่ยวมันแห้ง แล้วเราก็ถอนหัวมันเอาไปเก็บไว้เฮ็ดหัวพันธุ์ไว้ถ้าปลูกครั้งต่อไปได้พี่น้อง เป็นพืชเศรษฐกิจที่ว่าดีสำหรับตำรวจบ้านนี่ยกให้เป็นพืชที่ว่าดีที่สุดสำหรับพืชที่ตำรวจบ้านปลูกอยู่ในขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะในแปลงอ้อเจาะนี่หลังบ้านของตำรวจบ้านนี่ซึ่งพืชตัวนี้นี่ครอบครัวหนึ่งเมนูหนึ่งแต่ละมื้อเนี่ยต้องได้ใส่หอมพี่น้องประกอบอาหาร เพราะว่าตำรวจบ้านปลูกไว้สามสี่แปลงเบิดขายเบิดก้อนหอมป้อมพี่น้องหอมป้อมนี่ตำรวจบ้านปลูกไว้สองแปลงขายเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องพืชสองชนิดนี่มันสิไปนำกันได้พี่น้องหอมแบ่งกับหอมป้อมนี่เวลาขายเขาก็เอาไปมัดรวมกันขายปริมาณหอมนี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปริมาณหอมป้อมอีกครึ่งหนึ่งหรือบางคนเพิ่นก็สิเอาผักเฉาเลื่อยพี่น้องบ้านผมเอิ้นผักเขียวเลื่อยหรือว่าภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นผักหอมเปรย์นะพี่น้องผักหอมเปรย์ที่เป็นใบยักๆยักๆนะพี่น้องเพิ่นก็สิเอารวมกันสามชนิดเพิ่นก็สิเอาไปมัดรวมกันแล้วก็ขายต้นหอมนี่ขณะนี้พี่น้องอยู่บ้านผมนี่โลละโลละห้าสิบบาทพี่น้องอยู่นำตลาดทั่วไปส่วนหอมป้อมโลละสี่สิบบาทเมื่อวานนี้ผมก็ได้ตัดไปโอ้ขอโทษพี่น้องได้โลกได้โลกไปให้แม่ค้าอยู่ตลาดหนองหินเขานี่ล่ะสิบกิโลก็ยังบ่ทันได้เครื่องอยู่พี่น้องหอมนี่ปลูกซ้ำๆกันหอมเบิดก้อนหอมป้อมมันปริมาณมันหลายพี่น้องปริมาณมันหลายกว่ากันถ้าเฮาสิปลูกพืชสองอย่างเนี่ยเพื่อว่าเอาไปขายนำกันเนี่ยเราก็ต้องปลูกหอมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสมมติว่าเรามี ที่อยู่ไร่หนึ่งจั่งซี้ เราก็ปลูกหอมซะจักสองงาน เราก็ปลูกหอมป้อมซะจักครึ่งงานพี่น้อง ผักหอมเปรย์อีกครึ่งงาน รวมแล้วมันก็สิเป็นสามงาน อีกงานหนึ่งเราก็ปลูกพืชชนิดอื่นๆ บ่ว่าสิเป็นบักเขือ บักพริก บักเขือเครือ บักฮุ่ง บักกอจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปลูกผสมผสานกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผักอีตู่พี่น้อง หรือภาษาไทยเอิ้นแมงลัก แมงลักน่ะ ปลูกไว้บ้านผมขายดีดีพี่น้องผักอีตู่น่ะ เดี๋ยวนี้นั่นบ่เหลือ เบิดพี่น้องผักอีตู่ เหลือตั้งแต่จงไว้ ต้นที่มันมีดอกหลายๆก็จงไว้ถ้าเอาพันธุ์มันพี่น้อง ไว้ถ้าปลูกฤดูกาลต่อไป ถ้าเราสิปลูกเดี๋ยวนี้ก็ปลูกได้พี่น้อง เราก็ไปซื้อไอ้พันธุ์จากตลาดมาปลูกเอา อยากปลูกอิหยังก็ปลูกได้ช่วงเนี่ยพี่น้อง ช่วงแล้งเนี่ย ผมเคยปลูกแล้วปีกายเนี่ย ผมก็ปลูกเดือนนี้ล่ะ สวนนี่หลังบ้านของผมนี่ได้ครบหนึ่งปีพอดีเนี่ยพี่น้องนี่ ปีกายนี่ผมก็เฮ็ดตอนนี้ล่ะ เดือนมีนา เริ่มเดือนมีนา กลคลองกลสระน้อย เอาดินขึ้นมาปลูกของ กับประมาณปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษา ผมเฮ็ดปีกายเนี่ยพี่น้อง อันนี้ครบหนึ่งปีพอดี ซึ่งผมก็สิยกให้พืชที่อยู่หลังบ้านของตำรวจบ้านนี่ ก็คือหอมแบ่ง เป็นพืชที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าหมู่พี่น้อง ในช่วงนี้เนาะ ช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ย ขายดีกว่าหมู่ แล้วก็ความต้องการ คนต้องการหลายพี่น้อง บ่ว่าที่เป็นไทบ้าน หรือว่าอยู่นำตลาดลาดลี เพิ่นก็ติดต่อ นี่ครับผมปลูกไว้แซมไว้กับต้นเขือเครือนี่แหละพี่น้องนี่ มันเหลือบ่หลายผมจงไว้แต่เฮ็ดแนวพี่น้อง จงไว้แต่เฮ็ดแนว ครับมื้อนี้ก็ ตำรวจบ้านก็ มีเรื่องมีราวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังก็คือ เรื่องของหอมหอมแบ่ง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ ดีที่สุดอยู่ในสวนหลังบ้านของตำรวจบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอนาคตข้างหน้าต่อไป มันมีพืช ตัวใด ที่ดี ดีกว่านี้หรือว่ารองรองจากนี้ตำรวจบ้านก็สิ เอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง นำกันคือเก่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่เราจั่งค่อย มาคุยกันอีกว่า พืชตัวใด น่าปลูก กว่าหมู่ หรือว่า เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่จั่งซี้พี่น้อง ไล่เรียงตามลำดับ เราควรปลูกพืชชนิดใด หลาย ปลูกพืชชนิดใดรอง แล้วเราก็มาปลูกพืชชนิดใดที่ว่าเป็น พืชรองรองลงไปอีก เราก็ต้องมาทดสอบคือกันกับตำรวจบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ตำรวจบ้านเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นี่คือเฮ็ดทดสอบ เฮ็ดทดลองเบิ่งว่า พืชตัวใดมันดี ตัวใดมันรองลงไปจั่งซี้พี่น้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า เราก็สิได้ไปปรับใช้ในสวน บางโอกาสถ้าเรามีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสมีเวลาให้เฮ็ด แปลงใหญ่ๆคือเพิ่นน่ะพี่น้อง เราก็สิได้ประสบการณ์จาก จุดตรงนี้ ก็คือสวนหลังบ้านของเจ้าของนี่ล่ะ เพราะว่าเราปลูกแทบทุกอย่าง มันสิเหลืออยู่ตั้งแต่ บักพริกพี่น้องที่ตำรวจบ้านปลูกแล้วบ่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าตอนนี้นี่ตำรวจบ้านได้ปลูกทดลองไว้ ยี่สิบสามสิบต้นแล้วพี่น้องปรากฏว่ามันงามดีดี พริกปีเนี่ยพี่น้องกำลังออกดอก เดี๋ยวคลิปต่อไป ตำรวจบ้านสิ เว้าให้พี่ให้น้องฟังนำกัน สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่จั่งค่อยพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถืกเลขถืกเบอร์ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ